สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots นะคะ ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก สร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ได้เดินบนเส้นทางชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับช่องของ Auntie นะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของ Auntie รายละเอียดก็อยู่ข้างใต้คลิปนะคะ หรือใครสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็ติดต่อได้รายละเอียดอยู่ข้างใต้คลิปเหมือนกัน วันนี้ Auntie จะมาคุยมาเล่าเรื่องของเพื่อนๆ เกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกท่าน ทุกคนในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราจะดูด้วยไพ่นี้นะคะ และมีไพ่ประกอบอีก ก่อนอื่น อยากจะขอดูพลังงาน ตัวตนของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานของผู้คนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงเลยก็เป็นได้ เลือกรับแต่พลังงานบวกไปใช้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ อืม เป็นพลังงานที่รู้สึกว่าไม่รีบร้อน ใจเย็น เป็นพลังงานที่วางใจในทุกๆเรื่อง รอคอยอย่างไม่ อย่างไม่คาดหวัง เป็นพลังงานที่วางได้ ปล่อยวางได้นะคะ ขอขยับนิดนึง อุ๊บอุ๊บเป็นพลังงานของคนที่วางได้ วางเรื่องราวต่างๆได้ ไม่ร้อนรนกับสิ่งหรือปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะคะ กำลังอยู่แบบสบายๆ หรือพลังงานของคนที่กำลังอยู่ในช่วงของการพักร้อนก็ได้ค่ะ เพราะนี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ ก็อาจจะมีบางคนลาพักร้อน ไปผ่อนคลาย ไปรีแลกซ์ ทำให้ตัวเองผ่อนคลาย ไปชาร์จแบตใหม่นะคะ อืม ใบที่สอง Answering the call the time is now อืม เห็นไหมคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ อันนี้คือถึงเวลาแล้ว ของพวกคุณนะ ถึงเวลาของพวกคุณแล้วค่ะ เรื่องอะไรคะ อืม Journey in Moonlight Believe in the magic จงเชื่อมั่นค่ะ เชื่อมั่นในสัมผัสพิเศษของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นเสียงข้างใน ที่ส่งคำตอบมาให้กับคุณนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเชื่อมั่นในตัวของตัวคุณค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อนะ ไพ่ทาโร่นะคะ พลังงานดีมากๆเลย อ่า ขยับมานิดนึง พลังงานของคนที่ปล่อยวางอะไรได้หมดแล้ว ไม่รู้สึกฟูมฟายกับสิ่งที่เกิด เสียใจก็ไม่ฟูมฟาย ดีใจก็ไม่ ไม่ได้ดีใจจนเกินไป กำลังอยู่ในพลังของความพอดีนะคะ มาค่ะ เรามาดูพลังงานต่อนะ อีกสักหน่อยนะคะ เก็บไปเลยดีกว่าไหม เก็บไปเลยเนาะ โอเค ใบแรกค่ะ เห็นไหมคะ เพราะความนิ่งของคุณไง คุณก็จะเข้าสู่สภาวะของการเป็นผู้นำได้ คุณเป็นผู้นำ คุณเป็นคนที่มีคนอยู่ในการปกครองของคุณเยอะมาก และทุกคนจะเชื่อถือคุณ เป็นผู้ที่มีความสามารถ ราชาไม้เท้า เป็นผู้เก่งกาจประสบการณ์มากๆในเรื่องการทำงาน แก้ไขปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ อืม แล้วยังไงคะ สามดาบ อืม สี่เหรียญ อ่า เดี๋ยวดูต่อนะ เปิดให้หมดเลย เจ็ดถ้วย อืม อืม ตอนนี้พลังงานของคุณน่าจะกำลัง มีเรื่องที่กำลังจะต้องตัดสินใจค่ะ ตอนนี้มีเรื่องมีสิ่งที่ต้องคิดเยอะเลย คิดมาก คิดเยอะ ยังเลือกไม่ได้ กำลังอยู่ในสภาวะของการที่แบบว่า รู้สึกว่าถ้าเลือกอันนี้ จะทำให้ อีกอย่างเสียโอกาสไป ยังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจอยู่ ยังตัดสินใจไม่ได้ ไม่มั่นใจ ว่าจะเลือกอะไรแล้วจะเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองมากที่สุดนะคะ อืม สิ่งที่คุณที่คิดกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ก็คือคิดอยู่ว่าอะไรที่มันจะทำให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดอยู่ นะคะ คุณกำลังมีความคิดเยอะ หลายอย่าง อยู่ในหัวเลยตอนนี้ แต่สิ่งที่คุณคิดนั่นก็คือ อะไรจะเกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุด อืม เปิดต่อนะ พลังงานของคนที่มีการสูญเสียหรือว่าเสียความรู้สึกกับบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ พลังงานของคนที่กำลัง ตัดสินใจที่จะเลือก บางสิ่งบางอย่าง แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ เป็น เป็นพลังงานของคนเก่ง อ่า หกดาบ กำลังจะอยากไปไหนกันคะ อยากจะออกจากที่ตรงที่เก่าๆที่อยู่เหรอ อ่า ดูต่อนะ โอ้โห นอนไม่หลับเลย คิดมาก เครียด อืม หกไม้เท้า ไม่ต้องเครียดค่ะ สิ่งที่คุณคิดถูกต้องแล้ว คุณกำลังคิดว่าอะไรจะเกิดประโยชน์กับตัวคุณมากที่สุด คุณจะผ่านไปได้ค่ะ สองดา สองไม้เท้า ตอนนี้คุณกำลังใช้ความคิด คุณกำลังอยู่ในช่วงของการใช้ความคิด และในที่สุดค่ะ สามถ้วย คุณก็จะสำเร็จคิดได้คิดออก เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ไพ่ ได้ไพ่สามถ้วยไพ่ฉลอง อืม กังวลมากเลย นอนไม่หลับ อืม บางพลังงานรู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับฉันเลย ฉันไม่มีความสุขเลย นอนไม่หลับ เครียด กำลังมองหาที่ใหม่ๆ เพื่อจะเดินออกจากสิ่งเก่าๆ ที่เก่าๆ ที่มันรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ของตัวเองนะคะ อืม กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แล้วคุณจะคิดได้ ยังไงคุณก็คิดได้ค่ะ นี่ค่ะ ไพ่ชัยชนะขึ้นมา ไพ่ฉลองชัยชนะขึ้นมาถึงสองใบ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ค่อยๆ คคิดค่ะ เขาบอกว่า สองไม้เท้าให้คุณค่อยๆคิดอย่างมีระบบ มีระเบียบ ค่อยๆตัดสิ่งที่มันจะไม่เกิดประโยชน์กับคุณไป เพราะตอนนี้ในหัวคุณนะ เยอะแยะไปหมดเลย มีอะไรก็ไม่รู้ โครงการอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะมากมาย บางคนก็อยากจะไม่อยากอยู่แล้ว อยากจะไปแล้ว อืม แต่ถ้าคนที่ไม่อยากอยู่กับที่เดิมๆ หรืออยากจะย้ายที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่บ้านที่ทำงานอะไร คุณก็มีโอกาสที่จะได้ได้ move on นะคะ และดีด้วย เพราะอันนี้เห็นไหมคะ คุณจะทิ้งความมืดมนของเมฆดำไว้ข้างหลัง และคุณจะไปพบแสงสว่าง อืม เห็นไหม ดีมากๆเลยค่ะ อืม บางทีจะเกิดปาฏิหาริย์ให้คุณได้ตัดสินใจทันทีเลย ทันทีที่เข้าเดือนพฤศจิกายนนี้ นะ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณคะ ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้คะ จากพลังงานทั้งหมดของคุณตอนนี้นะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิด ทุกปัญหามีทางออกค่ะ นะคะ ค่อยๆคิดนะ ไตร่ตรองดีๆค่ะ ค่อยๆพิจารณาไป คุณจะคิดออกค่ะ ตัดความเศร้าตัดความกังวลออกไปก่อนนะ มาค่ะ ปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้คะ นี่ไง ใบแรกเลย สองเหรียญ อืม คุณจะจัดปาฏิหาริย์แรกเลย คุณจะสามารถจัดระบบระเบียบความคิด จัดระบบระเบียบการงานการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาคืออะไรคะ เจ็ดดาบ อืม สิ่งไม่ดี ความลับบางสิ่งบางอย่างจะถูกเปิดเผยให้คุณได้รับรู้ และเป็นสิ่งที่ดีค่ะ จะทำให้คุณหาทางออกหาทางแก้ไขได้ จะมีบางเรื่องที่จะเปิดเผยให้คุณรู้นะคะ ต่อไปอะไรคะ แปดถ้วย ว้าว ตรงเลยจากหกดาบ move on ค่ะ สำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะไป คุณจะได้ move on คุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่คุณมีความสุข มีความสบายใจ มากๆ ว้าว เก้าถ้วย โอ้โห ความสุขใจ สุข สุขกายนะคะ จะพบกับคุณ ความสุขใจ ความสุขกายจะเข้ามาหาคุณเลยค่ะ ในปาฏิหาริย์นี้ คุณจะเริ่มมีความสุขใจ คุณสามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ และความสุขจะเข้ามาพบคุณ อือหือ แปดเหรียญค่ะ ไม่ธรรมดาเลย แปดเหรียญค่ะ ปาฏิหาริย์สำหรับบางพลังงานนะคะ คุณจะได้สามารถแสดงศักยภาพให้ผู้คนได้เห็น ให้ผู้คนได้รับรู้ ว่าคุณเก่งกาจแค่ไหน ผู้คนจะยอมรับในตัวคุณเลยค่ะ ปาฏิหาริย์ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่ยานโลก บอกปาฏิหาริย์คุณเพิ่มเติม หรือมีอะไรแนะนำคุณเพิ่มเติมคะ มาค่ะ ให้ไพ่ยานโลกช่วย ช่วยแนะนำคุณเพิ่มเติมนะคะ นะคะ คุณจะตัดสินใจอะไรได้เลยในเดือนนี้แน่นอน ปาฏิหาริย์นี้นะคะ ความเก่งกาจความสามารถของคุณจะถูก แสดง และเป็นที่ประจักษ์ของผู้คนเลย ใบแรก เทวดาประจำตัวออกมายืนยันค่ะ ทั้งหมดทั้งปาฏิหาริย์ทั้งหมดที่บอกไปนี่คือ ปาฏิหาริย์ของคุณที่จะเกิดในเดือนพฤศจิกายนจริงๆนะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห เป็นเงินเป็นทอง สวยงามมาก เยี่ยมเยี่ยมเลย ความมั่นคง ความมั่งคั่ง จะเริ่มเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วค่ะ ใบนี้ขึ้นมา รับไปเลยค่ะ ปาฏิหาริย์แบบ สุดๆค่ะ สุดยอดเยี่ยมยอดมาก เงินทองครับ เต็มเลยค่ะ โอ้โห ปาฏิหาริย์นี้ไม่ธรรมดานะคะ ของคุณ มีแต่คำอวยพรมาให้คุณเลย เพราะฉะนั้นเลิกกังวลใจนะคะ เลิกลังเลใจ เลิกเริ่มเศร้าใจนะ มาค่ะ ตบท้ายด้วยไพ่ข้อความ ข้อความจาก Love Message หน่อยนะ อยากแนะนำคุณหน่อยค่ะ ว่าปาฏิหาริย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไร ขอคำแนะนำเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะ นะคะมุ่งตรงไปข้างหน้าเลย มั่นใจในตัวเองค่ะ คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนเก่ง ว้าว ขอพรสิ เอาเลย อธิษฐานในสิ่งที่เธอต้องการเดี๋ยวนี้เลย แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ มีความสุขกับทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย Auntie ไปก่อนนะ